สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม โชคชัย อินไทยแลนด์ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพี่น้องช่วงแลงครับ ประมาณ 17 นาฬิกาที่อิสราเอลครับ ผมว่ามันก็ได้ทุกหน่วยนะครับ นี่อย่างลูกนี้ก็ถืกแดดนะครับ นี่ครับ แดงๆครับ แดงๆงามๆเนี่ย นี่ครับ แดงๆงามๆเลย บ่มีเม็ดพร้อมนี่ โอเคครับ เม็ดน้อย หน่วยนี้ก็ทรงคือครับพี่น้อง หน่วยนี้ก็งามครับ เอาได้เบิดละครับพี่น้อง เอาได้เบิดเลย หน่วยนี้ผมสิเอาอยู่ งาม หน่วยนี้บ่เอา เปลี่ยนแล้ว พาเบิ่งครับ อู้นะ แตกโบ้โลดครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่โชคเจ้าก็ได้ <coughs> หวานชื่นใจครับ ผมว่าแตงอยู่นี่เอาได้เบิดเลยช่วงนี้ แต่ว่าจะเลย ห้ามเลยไปอีกจัก 4-5 มื้อนี่บ่ได้แล้วครับ เพราะว่าแดดอยู่นี่มันแฮง ตอนช่วงกลางเว็นมันแฮงครับ แดดแฮง 40 องศา ทุกมื้อทุกมื้อก็จิเสียหายไปเรื่อยเนาะครับ คักอยู่ครับพี่น้อง หลายหลาย โอ้ แตงนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดครับ ฮะ โอ้ อันนี้เพิ่นว่า 3 โลครับ หน่วยแบบนี้ 3 โล 3-4 โลครับ หน่วยแบบนี้นะครับ โอ้แตงหลายครับมื้อนี้ อาราเบ้อาราเบ้เพิ่นว่าหลายนะครับ อาราเบ้นี่ขึ้นหลายครับพี่น้อง เสียงผมก็ บางเทื่อก็เสียงหายเด้อครับเด้อพี่น้องช่วง นี้
תביא הרבה כסף זה.
อาราเบ้เจเซฟนะคน
1 كيلو 4 شيكل.
1 กิโลอาราบะเชเกลอาราบะ4
شيكل.
บาท อ๋อ กิโลละ4 บาทครับพี่น้อง กิโลละ4เชเกลครับ4เชเกลกับ4เชเกลกับเชเกลนึงอะตอนนี้9 บาทครับ ประมาณ9 บาท 9 4 36โลละ36 บาทครับสำหรับแตงโมครับ โอ้ราคาดีครับปีนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับการเก็บแตงนะครับ แตงปีนี้หลายนะครับรอบๆหม่องที่ผมอยู่นี่มีหลายหม่องแห้งครับ ระยะเวลาเดือน2 เดือนนี้สิได้กินตลอดแล้วครับ โอ้รถโอ้ยังไงครับ มีรถนะครับ เป็นคล้ายๆรถแข่งนะครับ ชะโลมชะโลม โอ้โหยังไงครับ โอ้สามคันรวดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไม่แล้วชะโลมชะโลม โอ้ยไงไง โอ้โห โอ้โห มาแข่งยังมองนี้รถนะครับตามไรก็ยังมาอยู่ครับพี่น้องโอ้แย่อยู่โอ้ยไงครับ ไงงองเลยบาดเนี่ย เอาไปกองร่วมกันไว้ครับเดี๋ยวเอารถมาเอา รถอยู่ไก่ ใส่โอ้นี่ครับหน่วยนี้ก็คักเติบอยู่ โอเคป่ะ
อยู่นี่
เอาไว้นี่ซะนะ ตัดเลย โอ้คักอยู่
เอาอยู่บ่
เอา
โอ้ยบ่งามปานใดเว้ย
บ่งามบ่บ่งามบ่เอาโอ้ยบ่งามบ่เอาบ่เอา เอาไปกองไว้น้ำกันจังสิบ่หลง ครับเอา หน่วยนี้แหละครับ เบิ่งมันเป็นจังไดเนาะครับเนาะ โอ้ แตกดังพัวเลยครับโอ้บ่ต้องพาเลยครับแตกเองครับ นี่ครับเนื้อก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเป็นแตงที่เพิ่นเหลือแล้วครับ ได้ประมาณนี้ครับผมก็ว่า โอเคแล้วครับ เดี๋ยวชิมมึง ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะครับ รสชาติโอเคครับ หวานหวาน โอเคอยู่ คือแตงมันหลายครับพี่น้อง คือกับพา เสียมให้พี่ให้น้องเบิ้งนี่แหละ เหลือไว้ครับเป็นปุ๋ยเนาะครับ แตงก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็คือมันก็บ่ได้ดี 100% มันก็สิมี บ่ค่อยงามครับแต่ว่าก็กินได้ครับ กินน้ำกันครับ โอ้ไปได้บ่น้อครับเนี่ย <laughs> โอ้ย สิบ่ล่มบ่น้อบาดเนี่ย ย่านล่มอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอามาใกล้ๆก่อนครับ <laughs> มาแล้ว นะใครอยู่เป็นนักกีฬาเก่าครับเร็ว <laughs> เอาใกล้ๆครับ ถ้ามีรถคือเพื่อนใครอยู่เนาะรถใหญ่ๆ มาเอาได้หลายครับถ้ารถใหญ่ๆ โอ้ได้หน่วยหนึ่งตัวนี้เดี๋ยว
แดงชาน
แตงคล้ายๆแตงตอร์ปิโดครับ
แดงชานแน่นอนเลย
เป็นยังไงมาทานโอ้
โอ ครับเลย
ถือว่าโอเคครับนี่ก็อาจจะเป็นที่ รถอาจจะมาโดนเนาะ เพราะว่ารถเป็นใส่รถแลนครับ
เงี้ย
ถือว่ายังดีอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม เยี่ยมเลย
ครับนี่ครับเนื้องามๆเลย
<laughs>
ซิมเบิ่งบ่ครับ
อ๋อ ครับ
มาทานเอาซิม
เอามาครับเลย เอามา
อันนี้ก็สวัสดีครับหัวหน้าครับกำนัน
สวัสดีครับผม โอ้หวานมาเนาะ
บ้านผือครับ
<laughs> อือหื
เพิ่นบ่ได้เป็นกำนันอีหลีดอกเป็นฉายาครับฉายาเอื้อนกันเป็นกำนันมีผู้ใหญ่บ้านก็มี
อ โอ้หวานครับหวาน
หวานบ่
หวานครับ
โอ้มาแม่นบ่
สุดยอดเลย อาจารย์ลองบ่ เอาลองดู
อันนี้ก็ฉายาผมกับอาจารย์ ใส่ได้ใส่ได้ ตรงนี้คำที่สอง
เยี่ยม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 
ตรงมีต่อครับ
เนี่ย
นี่ครับ
สุดยอดเลยมัน สุดยอดสุดยอด หวานดีครับ
หวานดีแต่ว่าเพิ่นเหยียบถิ่มเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นว่าบ่แม่นว่าบ่ให้คนมาเอาครับแต่ว่ามีคนที่เพิ่นเอาไปแบบเอาไปขาย อันนี้ตามที่หมู่เพิ่นอยู่ไร่นี่บอกมาครับแล้วก็เพิ่นบอกว่าให้มาเก็บตอนนี้เลย มื้อเช้านี่เขาสิทำการบดให้เกลี้ยง ทุกลูกเลยครับ อ้าวเมล่อน <laughs> เมล่อนคาเคียอยู่ครับพี่น้องโอ้
นี่ครับ
ใส่บาวทองคำ
นี่ครับ
เอาพากินเลยไปยังสนะ
เอาตัวจัดตัว
เอาจัดเลยตัว
จัดครับ
นี่ครับบ่าวทองคำบ้านม่วงครับ อยู่สกลแม่นบ่
ครับอยู่อำเภอบ้านม่วงครับ
เป็น อยู่อำเภอบ้านม่วงครับอยู่สกลนครโอ้นี่ครับ เมล่อนครับผม
ชิมอาจารย์
เจ้าซิมโมเมนท้อง จนเต็มท้องแล้วบ่
ผมชิม <laughs> ผมชิมไปเบิดเป็นหมากไปแล้วเมื่อกี้นี่
นั่นได้มีดเจ้าสีเขียว ซิมอย่างเดียวครับเมล่อนครับผมเมล่อนในสวนแตง
ครับพี่น้อง โอ้สดๆจากสวนครับ
สดๆจากสวน
ตะวันคำคอยร่มบีบีเนาะอาจารย์ แซ่บเนาะ
ไม่คืออาจารย์เนี่ย
นี่ เกิด
อาจารย์ได้ครับแต่ว่าจะอาจารย์ไง
โอ้ย ลูกศิษย์เนาะลูกศิษย์เด้ผมฝึก
อา จารย์ไงบ่ไหวนะครับ
YouTube นี่ก็ฝึกน้อยอาจารย์ดิ
ร่มไก่แห้งครับผมร่มไก่แห้งพัดร่มหลายเทื่อแล้วครับกล้องกันได คือหลังจากที่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นก็สิเอาไว้บำรุงดินเป็นหยังคือไร่ที่อิสราเอลทุกไร่ เป็นหยังคือปลูกหยังก็งามนี่แหละคือเหตุผลหนึ่งครับ เขาเฮ็ดให้ เป็นธรรมเนียมเลยว่า ต้องเหลือไว้ หนึ่งคือ นี่แหละครับเหตุผลก็คือว่าเวลาไถกบไป เศษแตงโมเศษหยังต่างๆนี่แหละครับก็คือเป็นปุ๋ยบำรุงดินเฮ็ดให้ดินมันร่วนดินมันบ่สังเกตเบิ่งดินนี่จะนุ่มครับดินที่ไร่ทุกไร่นี่บ่แข็งได้ครับเนี่ย ถึงสิเป็นอยู่อิสราเอลแต่ดินของเพิ่นบ่แข็งครับที่ผมไปเก็บทุกไร่นี่ ดินเพิ่นสิยกล่องขึ้นนี่สินุ่มเลยครับดินเพิ่นจะนุ่มครับเพราะว่าหยังเพราะว่ามีการบำรุงดินที่ดีประมาณนี้ครับพี่น้อง เอาโอเคครับ ในคลิปนี้ก็ ผมและก็บ่าวทองคำครับ มื้อนี้ก็ได้ มาเก็บแตง ผมก็ได้บ่หลายผมก็ได้หน่วยเดียวละอันที่ทายไว้หน่วยหนึงละหน่วยใหญ่ๆ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแตง ก็คือว่ามันก็มีหน่อย มีก็อันที่เฮาเก็บได้มันอาจจะบ่ค่อยดีครับโอเคครับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ผมแล้วก็บ่าวทองคำบ้านม่วง
ทองคำครับผม ทองคำบ้านม่วงครับ
มีหยังสิฝากพี่ฝากน้อง
ฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนติดตามบ่าวทองคำบ้านม่วงเนี่ยนะครับผม เป่าท่านเจงหรอครับพี่น้อง
บอกว่าท่านเก่งครับแต่ว่าก็ไป
อายกล้องนี่ผมก็เลย
อยากอายกล้องนะครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับอยู่ดีมีแห้งสบายดีกันทุกคนครับบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้ครับผมสวัสดีครับ
ลำดับเรื่อยๆครับสวัสดีครับ <laughs>